สวัสดีค่ะ แม่สวยไทยนิยมคามสวยนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่เทศบาลนครสกลนครนะคะ ท่านมาไหว้แล้วก็บวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสระพังทองนะคะ เพราะว่าสกลนครจะมีงานแข่งเรือค่ะ จะมีงานแข่งเรือก็มาไหว้บวงสรวงท่านนายกนะคะ ท่านนายกโกมุตนะคะทีฆคลานนท์นะคะ ท่านก็มาไหว้ ท่านก็มาไหว้นะคะ ขอพรให้งานแข่งเรือลุล่วงด้วยดี แล้วก็งานแห่ปราสาทผึ้งลุล่วงด้วยดีนะคะนำทีมด้วยเทศบาลนครสกลนครนะคะ หลายท่านมากมายนะคะ ก็มาร่วมนะคะ ท่านนายกนะคะ ใส่เสื้อคลามนะคะ อยู่ตรงนั้นนะคะ ท่านนายกใส่เสื้อคลามอยู่ตรงนั้นเองนะคะ เจ้าหน้าที่หลาย ๆ ท่านนะคะ ก็ มาร่วมนะคะ มาร่วมบวงสรวงนะคะ ไหว้แล้วก็บวงสรวงนะคะ ไหว้แล้วบวงสรวงให้ท่านคุ้มครองปกปักรักษานะคะ ปกปักรักษาเราชาวสกลนครนะคะ นำทีมโดยท่านนายกนะคะท่านนายกนะคะ ท่านนายกนะคะ
เราไปเรียน แม่มา หรือว่า สร้างไปที่มาเร็วอยู่ได้
ตรงนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของสระพังทองนะคะ ท่านใครไปใครมาก็จะมากราบไหว้กัน นะคะ มากราบไหว้กันสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจะหากิจกรรมให้คุณ
ได้ค่ะ ได้ ยินดีนะคะ ยินดีค่ะ สกลนครก็จะมีงานประจำปีนะคะ เป็นงานใหญ่นะคะ ก็จะเริ่มต้นแล้วนะคะ พรุ่งนี้วันที่5นะคะ เริ่มเย็นนี้แล้วนะคะ เย็นนี้คุณแม่ก็จะ ไปเวียนธูปนะคะ กับเมตตาธรรมนะคะ เมตตาธรรม เมตตาธรรม แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะมี รำบวงสรวงที่วัดพระธาตุเชิงชุมนะคะ แล้วก็ วันที่6นะคะ ก็จะแห่นะคะ แห่ต้นปราสาทผึ้งนะไปสนามมิ่งเมืองเขาเรียกว่าไปงาน ไปฉลองนะคะ ปีหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ เฉลิมฉลองที่สนามมิ่งเมืองเป็นงานใหญ่มากเลยนะของจังหวัดสกลนครนะคะ แล้ววันที่7ก็จะมีงานแข่งเรือนะคะ มีงานแข่งเรือของเราชาวจังหวัดสกลนครที่หนองหานนะคะ แล้ววันที่9นะคะ ก็จะแห่ปราสาทผึ้งรอบเมืองสกลนครนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะถ่ายคลิปให้ดูสวยงามมากนะคะ ปราสาทผึ้ง
มีรายละเอียดทุกอย่างตรงนี้แข่งกันยังไงยังไงวันไหนประกวดไว้
ค่ะนี่ค่ะก็จะมี
วันที่8 ขบวนแห่
งานประเพณีแห่ปราสาทผึ้งชิงถ้วยพระราชทานค่ะ และแข่งเรือยาวจังหวัดสกลนคร
ถาม
เริ่มตั้งแต่วันที่2ถึงวันที่10ตุลาเลยนะคะ สนามมิ่งเมืองวัดพระธาตุเชิงชุม และสวนสมเด็จศรีนครินทร์สกลนครนะคะ
เสียงการแสดง ขบวนแห่บ่วันที่เก้า
7 8 แหละการแข่งเรือ
ขบวนแห่
วันที่ 9ชมขบวนแห่ปราสาทผึ้ง
ประกวดใบสี เออแม่น วันที่ 10ทำตักบาตร
วันที่ 9วันที่ 9
วันที่ 10 ทำบุญ
แห่ปราสาทผึ้ง
วันที่ 9 แห่
วันที่ 9แห่ ก็วันที่ 7 7 ถึง 8ชมการแข่งเรือยาว 7 ถึง 8ชมการแข่งเรือยาวชิงแชมป์ ลุ่มน้ำ
ตามไปวางนะเดี๋ยว
หนองหานสนามแข่งเรือ วันที่ 8 ตุลาประกวดบายสี
ตามไปลูก
ประกวดบายสีผึ้ง ถวายพระราชทานที่สนามมิ่งเมือง วันที่ 9ชมขบวนแห่ยิ่งใหญ่วันที่ 10พิธีทำบุญตักบาตรณวัดพระธาตุเชิงชุม วันที่ 10ก็ทำบุญตักบาตรก็สิ้นสุดเลยพ่อ
เออ
วันที่ 10วันที่ 9แห่วันที่ 10ก็ทำบุญนะคะ
จะเริ่มก่อนเช่นจะมีการอยู่สนามบินเมือง
ทำบุญตักบาตร ค่ะ เอาบุญมาฝากนะคะใครมาเยี่ยมสกลนครมาช่วงนี้เลยนะคะ
เป็น 7 8
มาช่วงเดือนนี้วันนี้เลยนะคะจะเห็นปราสาทผึ้งที่ยิ่งใหญ่เลยนะคะเราชาวจังหวัดสกลนครนะคะ1
โอ้
ปีมี1 ครั้งค่ะขอให้ท่านมีโชคนะคะสวัสดีค่ะ